ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะก็หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณแม่น้องแจ๊ดแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาตามความฝันของแม่น้องแจ๊ดผู้โชคดี ไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเพราะว่าแต่ก่อนแม่น้องแจ๊ดก็ฝันแม่นตีได้แม่นนะคะ วันนี้ได้ข่าวว่าแม่น้องแจ๊ดฝันดีนะคะแอดก็เลยมาถามความฝันของคุณแม่น้องแจ๊ดไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านของน้องแจ๊ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังความฝันของแม่น้องแจ๊ดพร้อมกันเลยนะคะ งวดนี้เราอาจจะโชคดีไปกับคุณแม่ของน้องก็เป็นได้นะคะ
ខ្ញុំអឺអ៊ំ
เมื่อคืนคุณแม่ฝันต่องวดบ่
ណែខ្ញុំសួរថាអឺបើចេញអីខ្ញុំបានសួរនេះអីនេះទេគេថាលេខលេខខ្ពស់ចេញចិតស៊ី
อ๋องวดนี้นี่
ងวดចេញលើក្រោយ
จ้างวดក្រោយនេះណា
សពនេះណា
នោះហើយដេកសពคือ คืออันนี้ไม่ได้เลขน้องคุณแม่ฝันเมื่อคืนต่องวด
ខ្ញុំសួរថាអឺចុះលេខទៀបនោះចេញអីគេថាចេញសាមសិបប្រាំបែន
อ๋อเลขเตียบสามแปดเลขกระปัวเจ็ดสี่
เจ็ดสี่
โอ้
ខ្ញុំប្រាប់អត់មានប្រាប់ណាទេខ្ញុំប្រាប់ទេទេ
ถ้าเอ็ดถูกเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวจะมี
តែបើខ្ញុំអាត់ថាអឺអ៊ំខ្ញុំគាត់ស្រីលេខស៊ីណា
อ๋อ
ចាក់ស៊ីសាមសិបប្រាំបែន
อ๋อถ้าถ้าสามตัวสี่สามแปด
แต่បើសិនតលេខខ្ពស់គេថាចេញចិតស៊ីហ្នឹងលេខអី
នោះឲ្យគេแยกអុយហើយ
មានតែស្រីវាលេខស៊ីណោះ
จ้า
បើខ្មែរអាប់អាត់លេខសាមណោះ
อ๋อ
បើខ្ញុំអាត់លេខសាមក៏សាមចិតស៊ី
สามเจ็ดสี่อ๋อ
តែនេះអាត់ថាស៊ីចិតស៊ី
อ๋อ
ក៏ណយ
จ้า
នេះណាតមួតនឹង
ต่องวด
ប្រាប់ណា
สามเจ็ดสี่ โอ้ยแอดไม่ได้เอาปากกาสมุดมาเขียนเลยคุณแม่
មានអាតែមានស្អីเขียนអើយតូច
อ่าน้องเจ็ดไปเอากระดาษกับปากกามาให้ยายหน่อย คือวันนี้นะคะแม่น้องเจ็ดบอกว่าฝันต่องวดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะเมื่อคืนเนาะ
จ้าแต่អ៊ំខ្ញុំគិតកិនងើបទេគិតនៅសៀមរាប
ฝันเห็นพี่หรือว่าอ๋อฝันเห็นพี่สาวบอก
ខ្ញុំត្រូវហៅ
โอ้ฝันเห็นป้าอมอมแปลว่าป้า
អ៊ំខ្ញុំមិនដឹងនោះអ៊ំបើចេញអី
อ๋ออมเบอร์เจงเอ
ណែខ្ញុំអត់ដឹងថាបើនេះចេញត្រូវទេ
อืม
បើចេញអីអ៊ំខ្ពស់។
គេចេញចិតស៊ី
อ๋อគេប្រាប់ ថាក
គេធ្វើ ចិត្តអី
ពស់ចេញเจ็ดสี่
នោះក៏
เตียบ
ឡាងទៀប
เตียบ
ចេញអឺសាមសិបប្រាំបី
สามแปด
នោះឯងបើខ្ញុំអាត់ក៏ស៊ី
บนบนเจ็ดสี่ล่างสามแปด
នោះហើយ នោះ
จ้าแล้วก็
តែបើ ខ្ញុំអាត់ឲ្យបីតួក៏ស៊ីសាមសិបប្រាំបី
สี่สามแปด
នោះហើយ
อ๋อจ้าสี่สามแปด
តែបើ លើ ខ្ញុំអាត់សាមសិបចិតស៊ី
อ๋อจ้า ไม่มีบอกเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่เขียนกับดินก็ได้นะ เดี๋ยวให้คุณแม่ไปหาก่อนนะคะ คุณแม่บอกว่าเมื่อคืนฝันเห็นป้าที่อยู่ ไอประเทศเพื่อนบ้านนะคะกัมพูชานะคะอยู่ๆก็คุณแม่ถามเรื่องตัวเลขนะคะป้าบอกว่า เลขบนนะคะบนเจ็ดสี่ล่างสามแปดนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็สามตัวอีกนะคะเดี๋ยวให้คุณแม่เขียนตัวเลขให้เนาะเผื่อว่าเราจะจำไม่ได้เนาะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขความฝันของแม่น้องแจ๊ดต่องวดนะคะก็เขียนให้แล้วนะคะ เอ เอฟ ซี จะมองเห็นไหมเนาะ
តែអូមិនទា ន់ប្រាប់ទេ
เนี่ยนะคะเดี๋ยวเอฟจะส่งไปใกล้ๆนะคะ เอฝันเห็นป้าเนาะที่อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนาะ
ចា ចា
บอกว่ามาบอกตัวเลขเนาะ
ចា
บอกว่าเลขบนเจ็ดสี่นะคะแล้วก็ล่างสามแปดนะคะ
នោះហើយ ចា
ถ้าสามตัวก็สี่สามแปดกับสามเจ็ดสี่นะคะ เนี่ยนะคะ ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่าความฝันของแม่น้องแจ๊ดจะแม่นหรือไม่แม่นนะคะก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะ แต่ว่าแอดจำได้ครั้งก่อนที่แอดเคยมาถ่ายเนาะคุณแม่คุณแม่ก็ฝันแม่นค่ะตีได้แม่นนะคะแต่ว่าหลังๆแอดไม่ค่อยได้มาหาเนาะเพราะว่า
ចា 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 ចា
ก็ส่วนมากก็น้องเจษเขาจะไปบอกแอดที่บ้าน
ចា
ค่ะเนาะ
ចាំ តថ្ងៃតនចេញ
ว่า เดี๋ยวจะมาตามอีกเนาะ
วันที่หนึ่งចា
ไม่วันที่หนึ่ง
ចាំគូនប្រាប់ចាំ នោះ
อ๋อ แต่ว่าตอนนี้เขายัง
អានេះ អូចេតអូកូនតិនប្រាប់អានេះ ខ្ញុំឌីសពត តមួ ចា
จ้า อันนี้เลขฝันคุณแม่ไม่ใช่เลขน้องเจษเนาะ
នោះហើយ
นี่นะคะเลขฝันของคุณแม่
តិន បានសួរ នងចេតទេចាំដល់ថ្ងៃចេញសិន
จ้าเลขฝันของคุณแม่ผู้โชคดีนะคะ นี่นะคะคุณแม่ก็ฝันแม่นเหมือนกันนะคะเห็นชัดไหมคะเนี่ยนะคะแอดก็ส่งให้ชัดๆนะคะเพราะว่าลืมเอา กระดาษกับสมุดมาเนาะ
<laughs> ចា
ก็เลยเขียนเอากับดินสอเอานะคะเนี่ยนะคะตามนี้ได้เลยนะคะเลขต่องวดของแม่น้องแจ๊ดนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ เนาะคุณแม่เนาะจ้ะเอาวางเลยค่ะคุณแม่เนาะ
จ้า ขอบคุณค่ะ
คุณ
អរគុណ
จ้ะคุณแม่มั่นใจไหมคะใน เออมันจัดนะถ้าเลขนี่
ខ្ញុំមិនចិត្តតនេះលេខដែលបងអ៊ំគាត់ នៅខ្មែរ ប្រាប់ណា
อ๋อ อ๋อมันมันจัดเนาะ
គឺលេខក្រមក៏ចេញសាមសិប
สามแปดอืม
ប្រាំពីរ ក៏លេខលើគេថាចិតសិបสี่
เลขเลือเจ็ดสี่กรอมสามแปด
នោះហា
จ้ะจ้ะ
ខ្ញុំក៏ ចាំទុកឯងអត់មាន ចិត្ត ប្រាប់អឺ ចេះទេ
จำตุกเลยเนาะโอ้ ย ขอให้เข้าเนาะคุณแม่เนาะ
ចា
จะได้โชคดีไปด้วยกันเนาะ
តែអានេះ មិនទាន់សួរនងទេចាំថ្ងៃចេញ
อ๋อจ้า
ឲ្យវាមកឌីទៀនេះតូច
จ้า
ឲ្យវាមកឌីនេះ
เมื่อเมื่อคืนเอ็ดก็บอกว่าน้องแจ๊ดเมื่อไรกลับบ้านไปนอนที่บ้าน
ឲ្យវាដើរឌីសិន ទៅ ចាំ ដល់ពេល
เข้าเขาก็ไม่มา
ឌីទៅទីបឺ ក៏ទីបឺក៏ទៅមូសខាប់មូសអុយអត់មានមុង ឌីទេដេញ
อืม อ๋อ คือเด็กในเต็นท์บางทีเขานอนกับเพื่อน
ណែ មានមុខអឺនាងសុក មួយបងមុខมันកើត មុងកាងឲ្យវាឌី
อืม มุ้ง นั่นนะอ๋อ
មានតែមុងខាងខ្ញុំខាងនេះ
อ๋อจำ
អាអូនអាកូនវា មានអាខាងនោះ
เดี๋ยวไป มีอยู่อันหนึ่งจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
វា លហែក អស់ក៏ ចា
เอามาให้เนาะ
<laughs>
ลูกก็โชคดีเหมือนกันเนาะคนนู้น
តាណា ម៉ែ
นั่นนะเออเนี่ยนะคะท่านผู้ชมเนาะคุณ
ចា
คุณแม่เนาะขอให้ เอฟ ซี โชคดีไปกับคุณแม่เนาะ
ចា
โอ้ยเนาะวันนี้แอดก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางความฝันของคุณแม่ให้กับ
ចា ត្រូវ តូចវាមិនត្រូវ មកពេញ ណា
เอฟซีเนาะอ๋อจากคุณแม่ผู้โชคดีนะคะฝันต่องวดนะคะแต่ว่าเลขน้องเจ็ดก็รอก่อนเนาะคุณแม่เนาะ
ចា តែតែ
น้องเจ็ดยังไม่บอกเนาะจ้า
ណូ មិនប តើឡាថ្ងៃวันที่นึง
ใกล้ๆวันเนาะ จ้าเดี๋ยวถ้า ยังไงแอดก็จะตามให้ เอฟ ซี ด้วยค่ะคุณแม่เนาะ
ចា
จ้าโอ้ยเสียดายเนาะคุณแม่อยากให้คุณแม่ถูกเยอะๆจะได้ต่อเติมบ้านเนาะคุณแม่เนาะ
แต่
นี่โตมาทางนี้เพราะว่าจะถึง
សួរ វាទៅពីទៅវាលបានទេទៅម៉ែ
อ๋อ
ព្រោះអាកូនខ្ញុំមិនងើបឯនោះវាមកចាប់កណើត
จ้าจ้าอ๋อจ้าจ้า
វាមកចាប់កណើត
ก็ขอบคุณคุณแม่มากค่ะวันนี้ค่ะคุณแม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ